ชมความน่ารัก น้องซารัง ลูกครึ่งไทย เกาหลีใต้ ลืมตาปุ๊บแฟนคลับเพียบ ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัว สำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มอ้วน รังสิตกับภรรยาสาวชาวเกาหลี ปาร์คฮยอนซอน หรือที่แฟนๆคุ้นชื่อเรียกกันดีว่ามะม่วง เพราะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ภรรยาสาวมะม่วงก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรก น้องซารังแล้วเรียบร้อยที่ประเทศเกาหลีใต้ ด้วยน้ำหนัก สองพันแปดร้อยสิบ กรัม ซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการร่วมแสดงความยินดีด้วยเป็นจำนวนมาก และช่วงนี้น้องซารังก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย แต่มะม่วงยังต้องไปอยู่ที่ศูนย์พักฟื้นตัวอีกสักพัก ซึ่งก็ได้หนุ่มอ้วนคอยดูแลทั้งคู่ไม่ห่าง และหากมีเวลาก็จะคอยอัปเดตความน่ารักของลูกชาย ให้พี่ๆแฟนคลับได้ติดตามตลอดเวลาอีกด้วย